มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านเผยเสาไฟโผล่กลางถนน เสาไฟนะคะโผล่ที่กลางถนน วันที่ 30 พฤศจิกายน 64 นะคะ มีรายงานว่าผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพเสาไฟฟ้าที่ตั้งอยู่กลางถนน ซึ่งหลังมีการโพสต์กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลอย่างมากนะคะ รวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ก็รู้สึกงงกับเสาไฟฟ้าที่โผล่อยู่กลางถนนค่ะ และเกรงว่าจะเกิดเหตุหลายคนตั้งคำถามว่าการสร้างถนน และการปักเสาไฟฟ้าทำไมไม่มีการประสานงานกันก่อน ที่จะเริ่มก่อสร้าง ล่าสุดนะคะ ลงพื้นที่ภายในซอยโศกข้าวแหมบ้านโนนศรีวิไลตำบลกุดสิมคุ้มใหม่อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์พบว่าถนนเส้นดังกล่าวนะคะ เป็นถนนลูกรังค่ะ เชื่อมต่อระหว่างบ้านโนนศรีวิไลตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ไปยังบ้านกุดกอก ตำบลสะพังทอง อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเหมือนกับที่เพิ่งก่อสร้างขยายถนนแล้วเสร็จใหม่ๆ และมีเสาไฟฟ้าสูงประมาณ 10 เมตรปักอยู่กลางถนนจริง โดยพบป้ายชื่อโครงการเป็นของเทศบาลตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ค่ะ สอบถามชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเป็นผู้ใช้ถนนเส้นสายนี้นะคะ ทราบว่า ถนนสายดังกล่าวเชื่อมต่อระหว่างบ้านโนนศรีวิไลตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ไปยังบ้านกุดกอกตำบลสะพังทอง โดยเมื่อช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เห็นมีการก่อสร้างขยายถนน เบื้องต้นดูที่ป้ายน่าจะเป็นโครงการของเทศบาลตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ ซึ่งหลังจากมีการขยายถนนและปรับถนนเสร็จกลับพบว่ามีเสาไฟฟ้าโผล่อยู่กลางถนน ซึ่งถือว่าอันตรายอย่างมาก โดยเฉพาะในยามค่ำคืนแสงสว่างไม่เพียงพอทำให้ชาวบ้านหวั่นเกิดเหตุและได้รับอันตรายกับประชาชน ที่สัญจรผ่านไปมาได้ค่ะ ส่วนตัวมองว่าเสาไฟฟ้าตั้งอยู่กลางถนน ซึ่งเวลากลางคืนหากไม่สังเกตหรือคนที่ไม่ชำนาญเส้นทางขับมาเร็วๆ ต้องหักหลบกระทันหันอาจจะเกิดเหตุ เพราะถนนเส้นนี้ยังไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง ซึ่งเสาไฟฟ้าต้นนี้ตั้งอยู่มานานแล้ว ต่อมาได้มีการปรับปรุง และมีการขยายหน้าถนนให้กว้างขึ้นทำให้เสาไฟฟ้าต้นดังกล่าวมาอยู่กลางถนน มีการตั้งคำถามกันว่าก่อนขยายหน้าถนนทำไมไม่มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเสียก่อน เพื่อให้มาทำการย้ายเสาไฟฟ้าต้นดังกล่าวออกไปทำให้ชาวบ้านต่างพากันงงในเรื่องนี้ และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าเร่งมาแก้ไขโดยด่วนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุค่ะ ทางด้านนายคูณสุขศรีมภูมิ นายกเทศมนตรีตำบลกุดสิมคุ้มใหม่นะคะ บอกว่าได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 เงินอุดหนุนเฉพาะกิจสำหรับดำเนินโครงการปรับปรุงถนนดินลูกรัง สายโศกขาวแฮม บ้านโนนศรีวิไลหมู่ที่ 11 เชื่อมต่อระหว่างบ้านโนนศรีวิไลตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ไปยังบ้านกุดกอก ซึ่งงบประมาณนะคะก็คือ 277,000 บาท เริ่มต้นสัญญา 12 ตุลา สิ้นสุด 10 มกราคม 65 การก่อสร้างชาวบ้านได้สละที่ดินในบางส่วน จึงมีการขยายถนนให้กว้างขึ้น แต่ก็มีอุปสรรคคือเสาไฟฟ้าหนึ่งต้น ที่ขยายถนนออกแล้วปักอยู่บริเวณกลางถนนพอดี ซึ่งระหว่างการก่อสร้างทางเทศบาลได้ทำหนังสือ พร้อมประสานไปยังไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กุฉินารายณ์เพื่อดำเนินการย้ายเสาไฟฟ้าหนึ่งต้น ไปตั้งแต่ 29 ตุลา 2564 แล้ว แต่ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ดำเนินการย้าย ซึ่งทางเทศบาลจะเร่งประสานงานให้อีกครั้ง คาดว่าจะสามารถย้ายเสาไฟฟ้าออกได้ ภายในสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามนะคะนายกเทศมนตรีรับมีเสาไฟฟ้าอยู่จริงอยู่ระหว่างการเร่งประสานงาน การไฟฟ้าเคลื่อนย้ายออกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ